สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ กับนายเอ่อ HGM นะ อืม วันนี้ผมจะมาสอน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงเอ่อ mod ENB ของ จี ที เอ San นะ มันจะเป็น mod ที่คุณลงแล้วเนี่ย ประสบปัญหากับภาพสวยนะ อ่า หรือที่เราเรียกกันว่า beautiful นี่เองนะ ผมไม่แนะนำนะ ถ้าคอมใคร noob นะ คอมใคร noob หรือเอ่อคอมแม่งไม่ noob นะ หรือแม่งอาจจะ noob noob นะ หรืออาจจะเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยนะ เอาง่ายๆเลยคอมใครแม่งกากมันจะลง mod นี้ไม่ได้นะ แนะนำเลยนะ นะเพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินส่วนตัวของคอมคุณนะ อ่า ผมไม่แนะนำให้ลงนะ โอเค ผมผ่านมาเยอะนะเรื่องคอมนะ โอเค วิธีลงมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายนิดหนึ่งนะ มันไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่าการคุมและลากลงอย่างนี้อีกแล้ว นะ มันไม่ easy อย่างนี้อีกแล้วนะ โอเคฮะ แค่นี้ไม่ก็ได้เนี่ย ไปดูในเกมฮะ
โอเคนะ วันนี้เราก็เข้ามาถึงตัวเกมไปแล้วนะ เอ่อ จะสังเกตได้ว่า เอ่อ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นอะไรที่แบบเดิมๆนะ เดิมๆแล้วค่อนข้างที่จะโอโจ้ด้วยนะ เอ่อ วิธีการทำให้ภาพเนี่ย beautiful ยิ่งขึ้นนะ ให้คุณวิ่งมาบนไม้นี้ฮะ จะบอกทำไมเนี่ย แล้วกดชิปกับ เอฟ สิบสอง อ้าวล่วง เห็นไหมนะ ภาพมันจะดูแบบว่ามีศิลปะความ artist เนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะ มันเป็นอะไรที่ โอ้โห ค่อนข้างที่จะ เออขาวดำมืดดำขาวดำมืดดำแสงสีและตา เออ นี่แบบ อือหือเสื้อกล้ามนี่แบบ ค่อนข้างที่จะมีเงาตกกระทบเล็กน้อยนะ อือหือ แสงสีเสียงนี่ค่อนข้างที่จะสุดยอดนะ โอเคฮะ พิมพ์สูตรอุ้ย มันจะชนกูเหรอพิมพ์สูตรสูตรหนึ่งอะอ่า ทดทดลองระเบิดกันหน่อยฮะ ว่า โอ้โห ระเบิดก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะ แต่ก็เอฟเฟกต์เนี่ย อ่ะระเบิดไม่เปลี่ยนแปลง จะระเบิดหน้ามึงระเบิดแรงนะ เอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนแปลงนะ แต่ค่อนข้างที่จะเอ่อคมความสวยนะ อันนี้คือเป็นตัวปรับภาพไปเฉยนะ เออเรื่องระเบิดเรื่องปืนเรื่องอะไรมึงเอาไว้กันทีหลังเดี๋ยวกูมาสอน <laughs> ใจเย็นๆนะ เออเว้ยนะค่อนข้างที่จะเออเอาเอาเอาอันนี้ภาพมันยังงั้นๆอยู่นะ โอเค อันนี้ผม อันนี้ผมขอสอนลงแค่แบบ basic แล้วกันนะ เอาแบบยังไม่ professional นะ อันนี้เอาแบบเออ ให้ภาพมันดูดียิ่งขึ้นน่ะนะ อ่ะ กด shift โอ้โห แม่ง
Move your vehicle.
อ่านะ
Make this a murder, amigo.
อันนี้ก็ระดับ <laughs> ระดับ easy ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเอ่อระดับ hard นะ หรือปรับภาพแบบสวยพอๆกับ ไอ วี ไฟ ทุยจะโหดไปไหน อ่านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ จะมาสอนใหม่อีกคลิปหนึ่งนะสวัสดี